สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวนั่งรถไฟฟ้า จากสถานีพระราม9ไปสถานีตลาดมีน ภาคที่ 3 ครับ รถไฟฟ้ากำลังเข้าสู่ชานชาลานะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าค่อยเจอกันที่สถานีพหลโยธินดีกว่าครับ
A few moments later.
เอาละครับ เดี๋ยวเราไป BTS 5 แยกลาดพร้าวต่อครับ
สถานีต่อไปพหลโยธิน 24 Next station พหลโยธิน 24 พหลโยธิน 24 พหลโยธิน 24
Later.
สถานีต่อไป รามอินทรา 3 Next station รามอินทรา 3 รามอินทรา 3 รามอินทรา 3
A few moments later.
วันนี้ก็เอาคลิปสั้นไปก่อนครับ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ไปแล้วครับ ไม่มีอะไรมากเพราะผมจะต้องรีบกลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ